สวัสดีค่ะสสลูกเกดนะคะชนิชาได้เป็นค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ซอยเอราวัณ10นะคะ ซึ่ง วันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมมาก็คือการตัดผมฟรีนะคะก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องค่ะในละแวกนี้นะคะใครที่อยากจะตัดผมมาตัดผมด้วยกันใครอยากที่จะเมาส์กับสสนะคะก็มาเมาส์ด้วยกันที่สำคัญใครอยากจะกินขนมจีนนะคะ มาทานด้วยกันหม้อใหญ่มากนะคะแล้วก็ ทำกันเองที่สำคัญนะคะ เราชิมให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าสสขี้โม้นะคะ ชิมให้ดูจริงๆว่าอร่อย นี่ คือ แม่ครัวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็เป็นแม่ของพี่เจนดีๆคนในพื้นที่นะคะคนในชุมชนเราเอง อุ๊ยอร่อย รสชาติแบบเผ็ดดีค่ะ อร่อยมากแต่ว่างานนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ขนมจีนนะคะก็มีขนมให้น้องๆแล้วก็ มีตัดผม กิจกรรมหลักเนี่ยก็คือการตัดผมนะคะซึ่งเดี๋ยวจะพาเนี่ยหลังจากที่เกดกินอิ่มนะคะ ก็จะตัดผมเหมือนกันเพราะขี้เกียจสระผมไม่ใช่เลยค่ะแต่ว่าถ้าใครที่อยู่แถวนี้แล้วสนใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย อยากมาตัดผมหรือถ้าไม่อยากตัดผมก็ได้อยากมาเมาส์กับสสก็ได้เหมือนกันนะคะ อยากจะมาอยู่ที่นี่ค่ะจนถึงประมาณช่วงบ่าย 2นะคะ อยากจะมาร้องเรียนปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยากให้ช่วยอะไรก็มาที่นี่ได้เลยนะคะแล้วพบกันค่ะ